ที่บริษัทจันทร์ ยี่สิบห้า โดยคุณแดงสุรางค์เปรมปรีนะครับก็ได้ร่วมกับ บี อี ซี Tero เปิดกล้องละครเรื่องที่ สาม แล้วนะครับเรื่องชื่อว่าเงาะแท้แซ่ฮีโร่เป็นแนว
ค่ะ
comedy แฟนตาซีนะครับงานนี้ได้หนุ่มป๊อป ฐากูรมารับบทถึง สาม คาแรคเตอร์ร่วมกับนางเอกสาวครับน้องอลิสอภัสนันท์
บวงสรวงเปิดกล้องละครต่อเนื่องเป็นเรื่องที่ สาม แล้วสำหรับบริษัทจันทร์ ยี่สิบห้า จำกัดของคุณแดงสุรางค์เปรมปรี ที่ร่วมกับ อี ซี Tero Entertainment เตรียมนำเสนอละครก่อนข่าวเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีกับเรื่องล่าสุดเงาะแท้แซ่ฮีโร่ละครแฟนตาซีคอมเมดี้ที่ได้หนุ่มป๊อป ฐากูรมารับบทเป็นเงาะป่าทาตัวดำหลงมายุคปัจจุบันและพบกับนางเอกอลิสอภัสนันท์ในบทรจนา นักสืบสาว ซึ่งเจ้าเงาะต้องแปลงร่างเป็นฮีโร่เพื่อปราบคนพาลอีกด้วย งานหนักจึงตกอยู่ที่หนุ่มป๊อปที่ต้องสลับร่างไปมาถึงสามคาแรคเตอร์เลยทีเดียวครับ
จะมีสามเวอร์ชันจะมีสามเวอร์ชันก็คือว่าเป็นร่างเงาะแล้วเงาะเนี่ยก็จะถอดรูปได้ถูกไหมถอดรูปได้ก็พอถอดรูปก็เป็นสังเป็นสังก็สภาพดี
แปลงร่างได้ค่ะ อืม ก็หล่อเลย <laughs> เขาจะมีพลังอีกร่างหนึ่งคือเป็นฮีโร่
ใช่คือต้องมีอีกร่างหนึ่งคือแปลงร่างเป็นฮีโร่อีก
ใช่ค่ะ สามร่างอ่ะ
เรื่องหนึ่งมีสามร่างสาม character นะครับ
ใช่ค่ะก็เราสองคนนะคะ จะตั้งใจทำงานไม่ให้ผิดหวังเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เงาะป่าแซ่ฮีโร่ร่วมด้วยบอลอัศนัยฮันนี่พัฒสอนแอร์ภูมิวารีเกริกชิลเลอร์และนักแสดงอีกมากมายกำกับการแสดงโดยพี่บุ๋มประกาศิตกิ่งศักดิ์คอละครช่องสามเกาะขอบจอให้แน่นๆรอติดตามความสนุกกันได้ครับธนภูมิเท้านอกรายงาน